สวัสดีค่ะ พี่น้องสุขุสุคนจ้า บ่ได้พ้อกันดนแล้วเนาะจ้าเนาะบ่มีเวลาค่ะพี่น้อง เรียนและกะทำงานจ้ะพี่น้อง <laughs> บ่มีเวลาบ่ได้มาทักทายกันเลยจ้ะค่ะมื้อนี้ก็ได้รับพัสดุเนาะจ้ะได้รับพัสดุ เห็นในเพจ ตลาดนัดไทยในนอร์เวย์จ้ะพี่น้องเป็นเพจสำหรับคนไทยจ้ะคนไทยที่อยู่ในนอร์เวย์ ต้องการที่จะมีรายได้นะคะ บางคนก็เป็นแม่ลูกอ่อน บางคนก็ หารายได้เสริมที่นอร์เวย์เนาะก็แล้วแต่ความถนัดของใครของคนนั้นค่ะ ค่ะ พี่น้องคะมาดูกันจ้า ว่าF อีหยังมา <laughs> เฮ็ดงานแต่ละเดือนจ้ะพี่น้อง มีความสุขกับการกิน เขาแพ็คมาให้อย่างดีค่ะพี่น้อง เป็นคนไทยที่อยู่ในนอร์เวย์นะคะ ก็เบาๆค่ะ เขาแพ็คมาให้ดีมากเลยค่ะ อันนี้เราก็จะใช้สำหรับการกระแทกอย่างอื่นอีกต่อไปถ้า เรามีโอกาสจะส่งของให้ใคร งกไหมเนี่ย งกค่ะ ไปทำงานบ่าย 3ค่ะพี่น้อง ไปทำงานบ่าย 3จ้า อันนี้ F มาเองค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะสามชั้น เขาห่อมาให้สามชั้นค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแนวๆมาดูกันจ้าว่ามันคืออะไร มันคืออะไรคะ ห่อดีมากเลยค่ะอู้พี่น้อง มาดูกันค่ะว่ามีอะไรมั่ง ห่อดีแท้นอ หมูฝอย ห่อละ85โครนค่ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะหมูฝอยหอมเจียว ห่อละ85โครนค่ะ อันนี้สั่งมา2ห่อ เนี่ยค่ะ สั่งมา อันนี้ก็หมูฝอย สั่งมา2ห่อ2แพ็ค อันนี้เป็นอะไรคะ อันนี้เป็นหมูหวานจ้ะ หมูหวาน หมูหวานจ้า นี่เป็นอะไรคะ ปลาหัวตัด <laughs> ปลาช่อนทะเล อันนี้ปลาช่อนทะเลจ้ะ อันนี้ หมึกแกะตา เอาไว้กินกับข้าวเหนียวกับตำบักหุ่งนี่จ้ะพี่น้องหมึกแกะตา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16ตัว16ตัว กินคนเดียว กินคนเดียวก็ได้หลาย หลายรอบอยู่เนาะอันนี้เป็น เนี่ยจ้ะ ปลาอะไรนะคะข้างเหลืองข้างเหลืองงา อันเนี้ยชอบมาก ชอบกินมากค่ะอันนี้ เดี๋ยว เราสั่งมาให้พี่ฟูด้า เราสั่งอันนี้มาให้พี่ฟูด้าเราต้องชิมก่อนค่ะ ว่าเป็นยังไง เราต้องชิมก่อนนะคะ ว่าจะดีต่อท้องเขาไหม อ้าว แพ็คหลายสั้นแท้ กรรไกรก่อนค่ะ กรรไกรกรรไกร เราต้องสแกน อาหารทุกอย่างนะคะ ก่อนที่จะให้สามีกินเพราะว่าอันนี้เป็น สินค้าเราสั่งมาจากไทย พี่กินได้ พี่กินได้ค่ะ อร่อย ชิมแล้ว ผ่านค่ะ เดี๋ยวหมด อร่อย เหมือนกินอยู่ที่ไทยเลยค่ะ อร่อยอร่อย ปกติพวกเนื้อหมูนี่คือ ถ้าเรา เอามาเองนี่คือเขาจะไม่ให้เอาเข้ามาค่ะ แต่นี่เขาส่งมาทางไปรษณีย์จากไทย คิดว่านะคะหรือเขาทำเองก็ไม่รู้ อันนี้ค่ะ ปกติจะนำเข้านอร์เวย์ไม่ได้ค่ะพวกเนื้อสัตว์ หมูฝอยผ่าน มาหมูสวรรค์ต่อจ้ะ มาหมูสวรรค์ต่อค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดงานใดคอยก็ซื้อแต่ของกินจ้ะพี่น้อง อะไรที่นอกเหนือที่เราอยากกินเองเราก็ซื้อเองบ้างจ้ะ เพราะว่าทำงานแล้ว ส่วนที่เป็นความรับผิดชอบของอ้ายก็ต้อง รับผิดชอบต่อไปจ้ะจริงๆอันนี้ก็คือต้องของกินนี่คือจริงๆอยู่ในความรับผิดชอบของอ้ายค่ะ แต่ว่าเกรงใจอ้าย นี่กินหื่นหน่อยๆนะเนี่ย อันนี้ไม่ work อันนี้ไม่ work ค่ะ หมูสวรรค์มีกลิ่นหน่อยๆ แต่ก็กินได้ แต่ว่าต้องกินเองค่ะ ให้พี่เขากินไม่ได้ ให้อายกินบ่ได้อะ อันนี้ไม่ค่อยผ่าน ชอบอันนี้ ชอบหมูฝอยค่ะ ค่าส่งเขาคิด ตั้งแต่1 กิโลค่ะที่เราสั่ง1 กิโลถึง10 กิโลค่ะเราเป็นคนจ่ายค่าส่งเอง150 โคนค่ะ หมูสวรรค์นี่ต้องกินเองค่ะแต่หมูฝอยนี่ให้พี่เขากินได้ นี่เก็บไว้กินเองกับข้าวเหนียว เดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์ไม่ได้ทำงานค่ะไม่มีเรียน กินได้จ้าพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็มาทักทายกันสำนีจ้าพี่น้องจ้า <laughs> หายคิดถึงกันซื่อๆจ้านานๆมาเจอกันก็หน้าก็อ้วนก็บานนะจ้านี่จ้าลดยังไงก็ไม่ลงค่ะตอนนี้เพราะว่ากินแซบกินนัวจ้าพี่น้องกินแซบกินนัว เหตุงาน เมื่อยก็กิน อยู่ที่ทำงานก็กินจ้า ค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ